สวัสดีค่ะ พบกับ B AUTOHAUS ในงาน EV Expo Bangkok Thailand สองพันยี่สิบสาม ตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ บูธ อี วี หนึ่งทับหนึ่ง ฮอลล์ เจ็ด แล้วพบกันนะคะ
และนี่ก็คือ Bentley Bentayga ครับ เอส ยู วี ของค่าย Bentley ที่มีความน่าสนใจมาก ๆ ครับ เพราะว่าคันนี้เนี่ยราคาดีขึ้นมาก ๆ ครับ เพราะว่าได้เครื่อง Plug-in Hybrid มาเรียบร้อยแล้วครับ ความหรูหราเลเวลนี้ ความ Luxury Comfortable ขนาดนี้เนี่ยจะน่าสนใจขนาดไหนจะต้องมาดูคันจริงที่งาน EV Expo ให้ได้เลยนะครับ คันนี้อยู่ที่นี่แล้วครับ และนี่คือ Panamera โฟร์ e Hybrid ครับ เป็นรถสปอร์ตซีดานที่มีความสวยมาก ๆ จากค่าย Porsche ครับ คันนี้เนี่ยนอกจากรูปร่างที่ดีแล้วนะครับ ก็จะมีการขับขี่ที่สนุกแล้วก็มันมาก ๆ ครับ และนี่ครับ คันนี้มีสีแดงอมม่วงชื่อว่าสี Copper Ruby ครับจะถ้ามองใกล้เนี่ยจะมีความแดงอมม่วงมีเม็ด metallic หน่อย ๆ ซึ่งมีความเซ็กซี่แล้วก็sleek มาก ๆ ครับ ถ้าอยากมาดูคันจริง ก็มาดูได้เลยที่นี่นะครับ ก็จะสามารถลองนั่งแล้วก็ลองสัมผัสได้ มันมีความสปอร์ตและก็เซ็กซี่สุด ๆ เลยครับ และนี่ก็คือ Porsche Cayenne ครับ เป็นรถ เอส ยู วี ที่มีเสน่ห์มาก ๆ ของแบรนด์ Porsche เพราะว่ามันขายดีที่สุดในแบรนด์ Porsche ด้วยเช่นกันครับ เสน่ห์ของมันนะครับ คันนี้เนี่ยเป็นรถ Plug-in Hybrid ขนของได้เยอะนะครับ โดยสารได้เยอะ ขับสนุก และคันนี้ครับ ตกแต่งพิเศษจากแบรนด์ techart เพิ่มเสน่ห์ที่เซ็กซี่มากขึ้นนะครับ แบรนด์ techart เนี่ยเป็นแบรนด์ชุดแต่งแท้จากเยอรมันนะครับ นี่ครับ สปอยเลอร์หลังนะครับ และด้านล่างครับก็จะเป็น diffuser ซึ่งมีความสวยมากๆครับ กรีดลมได้ดียิ่งขึ้นนะครับ และนี่ครับด้านข้างก็คือล้อแม็กที่มีความสวยงามเซ็กซี่นะครับ โชว์เบรก โชว์คาลิปเปอร์ได้ดีนะครับนี่ครับคาลิปเปอร์สีดำสวยงามมากๆเลยนะครับ คันนี้เนี่ยจะบอกได้เลยว่าเป็นออปชันที่เยอะแล้วก็น่าสนใจมากๆครับ มองได้ชัดด้วยตรงนี้ครับ นี่ก็คือออปชัน Sport Design นั่นเองครับ เพิ่มความดุดัน เพิ่มความสปอร์ตทำให้เราขับขี่ได้อย่างมั่นใจครับ แล้วก็มาถึงคันสุดท้ายในงานครับ นั่นก็คือ Honda Stepwagon คันนี้นั่นเองครับ คันนี้เป็นรถไฮบริดที่มีความน่าสนใจแล้วก็น่ารักมากๆเลยครับสำหรับครอบครัวนะครับเล็กๆ ที่อยากจะพาลูกๆ พาคุณแฟนนะครับ คุณภรรยาไปเที่ยวที่ต่างจังหวัดนะครับ ก็สามารถมาลองดูคันนี้ได้ครับ มีทั้งความน่ารัก ความมินิมอล นั่งได้เยอะขนของได้เยอะเลยนะครับ คันนี้เนี่ยเนี่ยครับดูจากหน้าตามีความน่ารักมากๆเลย แล้วเรามีหลายสีด้วย แล้วก็พร้อมส่งมอบด้วยนะครับ และนี่ก็คือรถทั้ง สี่ คันครับ มีแม้กระทั่ง Cayenne Stepwagon Panamera และก็ Bentayga ครับ ก็สามารถมาชมได้เลยนะครับ ที่งาน EV Expo ก็มาเจอผมแล้วก็เพื่อนๆ ของ b i o House ได้เลยนะครับ ก็มาเจอกันนะครับ